ขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นนาถะแห่งโลก ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอถวายความเคารพ ครูบาอาจารย์ มหาปูชนียาจารย์ ขอ ถวายความเคารพ พระอาจารย์พระมหาเถรานุเถระ ทุกรูป ที่อยู่ใน รายการ ธรรมรับอรุณ วันนี้เป็นวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 อาตมาพระอธิการรณชัย รณัญชโย เจ้าวาดวัดธรรมวิเชียร อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ก็จะได้มา ถ่ายทอดธรรมะ เป็นธรรมะรับอรุณ ก่อนวันออกพรรษา1วัน พรุ่งนี้เป็นวันออกพรรษาแล้ว วันที่ 17 นะตุลาเนี่ยเป็นวันออกพรรษาแล้ว ที่ เรียกว่าทางพระคณะสงฆ์ทั่วไปท่านก็จะได้ทำพิธีภาวนาออกพรรษา ในการที่จะได้ ตั้งตน เรียกว่าใครที่ เคยกระทำผิดขอเข้ามากรรมซึ่งกันและกัน แล้วก็ขอภาวนาตักเตือนกันได้ ก็เป็น ในสมัย พุทธกาลนะ ส่วนวันนี้ก็จะมี เรื่องที่จะมา แนะนำธรรม ให้กัน ได้สู่กันฟัง อาจจะเป็นภาษายากสักนิดนึง ทีแรกว่าจะคุยเรื่องออกพรรษาเอาว่าออกพรรษาก็แต่ไปนิดๆว่าญาติโยม หรือ ท่านทั้งหลายก็อาจจะ ฟังกันบ่อยแล้ว วันนี้ก็จะขึ้นคำด้วย สุนทร ของกลอนสุนทรภู่ว่า อันนินทากาเลเหมือนเทน้ำไม่ชอกช้ำ
คุณเป็นเงา
ดังเอามีด
เฝ้าตามติด บุญเป็นมิตร
มากรีดหิน แม้นองค์พระปฏิมายังราคิน คนเดินดินหรือจะสิ้นคนนินทา อันนี้อาตมาก็แปลงมาจากบทกลอนของสุนทรภู่ นินทาเนี่ยเป็นหนึ่งในโลกธรรมแปด ก็คือทุกคนต้องเจอทุกคนก็ต้องเจอ เจอแล้วก็อย่าไปใส่ใจเยอะนะ ให้คิดว่ามันเป็นธรรมดาของโลก เพราะแม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังเจอ แล้วพวกเราจะไปเหลืออะไรนะ ในเรื่องในสมัยพุทธกาลเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับพุทธพจน์ที่ยกมาข้างต้นเนี่ย เรื่องของอตุละอุบาสก ที่ต้องพูดเรื่องอุบาสกอุบาสิกาบ่อยๆก็เพราะว่าเป็นศาสนทายาทนะ เป็นผู้ที่จะดำรงพระพุทธศาสนาให้อยู่ได้ เรื่องก็มีอยู่ว่าอตุละนั้นเป็นอุบาสกชาวกรุงสาวัตถี มีบริวารประมาณ500คน วันหนึ่ง ก็พาพวกอุบาสกเหล่านั้นไปวิหารเพื่อต้องการฟังธรรม ใครจะฟังธรรมในสำนักของพระเรวตะเถระ ไหว้พระ เรวตะเถระแล้วก็นั่ง ก็ท่านผู้มีอายุนั้นเป็นผู้ยินดีในการหลีกเล้น เที่ยวไปผู้เดียวเหมือนราชสีห์ฉะนั้นจึงไม่กล่าวอะไรกับอุบาสกนั้น อันนี้ก็หมายความว่า พอไปนั่งแล้วก็พระเรวตะก็ไม่พูดอะไรเลยไม่กล่าวธรรมไม่กล่าวอะไรทั้งสิ้นนั่งเฉยๆอุบาสกเหล่านี้ก็โกรธ ว่าพระเถระนี้ไม่กล่าวอะไรเลย ก็ลุกขึ้นแล้วก็ไปยังสำนักของพระสารีบุตร เถระ ยืนอยู่ณส่วนข้างหนึ่งเมื่อพระเถระกล่าวว่าพวกท่านมาต้องการอะไร จึงกล่าวว่า นะอุบาสกอตุละ ก็กล่าวว่าท่านขอรับผมพาอุบาสกเหล่านี้มาหา พระเรวตะเถระ ก็ต้องการฟังธรรมจากท่านเนี่ยแต่พระเถระเนี่ยท่านไม่กล่าวอะไรแก่ผมเลย ผมก็โกรธท่าน จึงมาที่นี้ขอท่านจงแสดงธรรมให้แก่พวกกระผมเถิด ลำดับนั้นพระเถระก็กล่าวว่า อ้าว ถ้าอย่างนั้นพวกท่าน ก็จงนั่งลงเถิด เสร็จแล้วพระเถระก็คือพระ สารีบุตรก็แสดงอภิธรรมอย่างเดียวเลยนะแล้วก็แสดงอย่างหลายๆบทนะมากมายเลยทีเดียว พวกอุบาสกก็เกิดโกรธอีกแล้ว พวกเราเนี่ยต้องการอะไรด้วยอภิธรรมอ่ะ ทำไมท่านถึงแสดงอภิธรรมอย่างมากมายขนาดนี้ ว่าแล้วก็ได้พาไปยังสำนักพระอานนทเถระ แม้เมื่อพระ เถระกล่าวว่า ทำไมล่ะอุบาสก จึงกล่าวว่า อุบาสกก็กล่าวว่า ท่านขอรับพวกผมเนี่ยไปหาพระเรวตะเถระก็แล้ว ก็ต้องการฟังธรรมแม้แต่การสนทนาปราศัยสำนักของท่าน ก็ไม่มีสักคำหนึ่ง ก็เลยโกรธแล้วจึงมาหาของสำนักพระสารีบุตร พระสารีบุตรเถระท่านก็ แสดงอภิธรรมอย่างมากมายทีเดียวละเอียดด้วย พวกผมก็โกรธแม้ต่อพระเถระนั้น แล้วพวกเรา จะต้องการอภิธรรมอะไรนะในที่นี้พวกเราจะไป ต้องการอะไรด้วยอภิธรรมหมายถึงว่า ก็จะไป ฟังอภิธรรมแล้วจะเข้าใจได้ยังไง ขอท่านจงแสดงธรรมกถาแก่พวกกระผมเถิดขอรับ อันนี้ก็พูดกับพระอานนท์เนาะ พระเถระถ้าอย่างนั้นก็พวกท่านก็จงนั่งฟังเถิด พระเถระก็แสดงธรรมแก่พวกเขา แต่น้อย คือ แสดงธรรมน้อย เห็นว่าไปพระ เรวตะนี่ก็ ไม่พูดอะไรเลยไม่แสดงธรรมเลย พระสารีบุตรก็แสดงอภิธรรมมากมาย แต่พอมาถึงพระอานนท์เนี่ย พระอานนท์พูดน้อยๆ พูดน้อยๆเพื่อให้เข้าใจง่าย พวกเขาก็โกรธอีกแล้วเห็นไหม โกรธต่อพระเถระว่าพระอานนท์เนี่ย พูดน้อยเกินไปนะเห็นไหม ทีนี้ก็เลย รวมตัวกันไปยังสำนักพระศาสดา ถวายบังคมแล้วก็นั่งอยู่ส่วนข้างหนึ่ง ลำดับนั้นพระศาสดาก็ตรัสกับพวกเขาว่าอุบาสกทั้งหลาย พวกท่านมากันทำไม พวกอุบาสกก็บอกว่าต้องการฟังธรรมพระเจ้าค่ะ พระศาสดาก็บอกว่าอ้าวก็พวกท่านน่ะฟังธรรมแล้วหรือ พวกอุบาสกก็บอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เบื้องต้นน่ะพวกข้าพระองค์เข้าไปหาพระเรวตะเถระ ท่านก็ไม่กล่าวอะไรกับข้าพระองค์เลย พวกข้าพระองค์ก็โกรธท่านแล้วก็ไปหาพระสารีบุตรเถระ พระเถระนั้นก็แสดงธรรมอภิธรรมกับพวกเรา มากพระองค์ มากมายเลยทีเดียว พวกข้าพระองค์กำหนดอภิธรรมนั้นก็ไม่ได้ กำหนดไม่ได้ก็โกรธท่านอีก แล้วก็ไปหาพระอานนท์เถระ พระเถระนั้นก็แสดงธรรมแก่พวกข้าพเจ้าน้อยนัก น้อยอีกพวกข้าพระองค์ก็โกรธแม้ต่อท่านแล้ว ในที่นี้ข้าพระองค์มาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสว่า อตุละอุบาสก อตุละข้อนั้นน่ะเขาเคยประพฤติกันมาตั้งแต่โบราณเลยทีเดียวนะ ชนทั้งหลายติเตียน ทั้งคนนิ่ง ทั้งคนพูดมาก ทั้งคนพูดน้อยทีเดียว ด้วยว่าผู้เขา ด้วยว่าผู้อันเขาพึงติเตียนอย่างเดียวเท่านั้น หรือว่าผู้อันเขาพึงสรรเสริญอย่างเดียวนั้นไม่มี นี่ แผ่นดินใหญ่ก็ดี พระจันทร์และพระอาทิตย์ก็ดี ธาตุมีอากาศเป็นต้นก็ดี คนบางพวกนินทา บางพวกสรรเสริญ แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ประทับนั่งแสดงธรรมในท่ามกลางบริษัทสี่ บางพวกนินทา บางพวกก็สรรเสริญ การนินทา และการสรรเสริญ ของอันธพาล ไม่เป็นประมาณ การนินทาการสรรเสริญของพวกอันธพาล ไม่เป็นประมาณ แต่ผู้ที่ถูกบัณฑิตผู้มีปัญญาติเตียน จึงชื่อว่า อันติเตียนผู้อันบัณฑิตสรรเสริญแล้ว ชื่อว่า เป็นอันสรรเสริญ อตุละการนินทาและการสรรเสริญนั่นน่ะ เป็นของเก่า มันไม่ใช่เป็นเหมือนมี ในวันนี้ ไม่ใช่เป็นมามันเป็นมาตั้งนานแล้ว ชนทั้งหลายย่อมนินทาผู้นั่งนิ่งบ้าง ย่อมนินทาผู้พูดมากบ้าง ย่อมนินทาผู้พูดพอประมาณบ้าง ผู้ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก คนผู้ถูกนินทาโดยส่วนเดียว หรือว่าเขาสรรเสริญโดยส่วนเดียวก็ไม่มีในโลก จักไม่มีและไม่มีอยู่ในบัดนี้ หากว่าวิญญูชนใคร่ครวญแล้ว ทุกๆวันสรรเสริญผู้ใด ซึ่งมีความประพฤติไม่ขาดสาย มีปัญญา ผู้ตั้งมั่นด้วยปัญญาและศีล ใครเล่าย่อม ควรเพื่อติเตียนผู้นั้น ผู้เป็นดังแท่งทองชมพูนุช แม้นเทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย ก็สรรเสริญเขา ถึงพรหมก็สรรเสริญ แล้ว พอเทศจบเท่านั้นเองนะในการที่จบเทศนาอุบาสกเหล่านั้นทั้ง500ก็ดำรงอยู่ ในโสดาปัตติผล ดังนี้แหละ ทั้งหมดก็บรรลุธรรม โดยเฉพาะ อุบาสกทั้งหมดเนี่ย500ท่านเลยนะทีเดียว อันนี้ก็ เรา มาเรียกว่าลองวิเคราะห์ศึกษาดูว่า สังเกตไหมว่าในสังคมตัวปัจจุบันเนี้ย มันก็ไม่มีเลยกลุ่มไหนที่จะไม่มีการนินทา ในสังคมปัจจุบัน แล้วก็ในโลกปัจจุบันนี้จริง ดังพระองค์ได้บอกว่า นัตถิโลเก นัตถิโลเกอนินทิโต อยู่เฉยๆก็ถูกนินทา พูดมากก็ถูกนินทา พูดพอประมาณ ก็ถูกนินทา ผู้ไม่ ถูกนินทาไม่มีในโลก นะ แต่พวกเราพอเข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ให้ ปรับใจเถอะแล้วก็ทำใจว่าอ๋อคนที่ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก วันนี้ก็เอาเรื่องในพระไตรปิฎกนะ โดย ทีมงานของพระอาจารย์มหาสมคิด เป็น โปรแกรมรวมธรรมพระไตรปิฎกและอรรถกถาแปล ฉบับมหากุฏมงกุฎราชกุมารมงกุฎราช วิทยาลัย เล่มที่12หน้า462ถึง465ก็เห็นว่าเป็นประโยชน์นะแล้วก็เอามาก่อนที่วันจะออกพรรษา แล้วก็ที่ย้อนกลับมาเรื่องของ ประเพณีหรือธรรมเนียม ในสมัยพุทธกาลนั่นแหละว่าการภาวนาในวันออกพรรษานั้น พวกพระภิกษุเนี่ยเขาก็จะภาวนากันว่า ใครที่ เคยทำผิดนะเคยที่มีอะไรที่บกพร่องนะ หนึ่งในพรรษาที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยก็ขออโหสิกรรมกันขอภาวนาว่าจะตักเตือนกันได้ก็เป็นเรื่องของ การอยู่ร่วมกันนะในสมัยพุทธกาล พระก็มีปัญหาแบบพระโยมก็มีปัญหาแบบโยม ชาวบ้านก็มีปัญหาแบบชาวบ้าน เรียกว่าในทุกที่ในทุกสถานก็มีปัญหาทั้งนั้นแหละ อันนี้ปัญหาจะ ยุติลงได้ก็ต้อง หันหน้าเข้าหากันนะต้องคุยกันต้องสื่อสารกัน ทุกวันนี้ครอบครัว ต่างๆเนี่ยที่มีปัญหาเขาว่าไม่ได้สื่อสารกัน ลูกกับพ่อไม่คุยกันบางคนไม่ได้ พูดลูกกับ พ่อแม่เนี่ยไม่คุยกันมาเป็นเวลา 10-20 ปีนะ พี่น้องเองคลานตามกันมาก็ไม่คุยกัน ทะเลาะกันทุกวงการทุก เรียกว่าทุกหย่อมหญ้า เรียกว่าไม่คุยกันนะพอไม่สื่อสารกันแม้แต่ในระดับ การบริหาร ระดับประเทศชาติ ระดับองค์กรต่างๆเนี่ยถ้าไม่คุยไม่สื่อสารกันไม่ประชุมกันเนืองนิดเนี่ย ก็จะมีปัญหา โดยที่พวกเราได้ทราบกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ฉะนั้น เรื่อง การที่พวกเราทั้งหลาย ที่ได้มาฟังธรรมตอนธรรมะรับอรุณตอนเช้าเนี่ย ก็ให้พวกเราได้ตระหนักรู้นะมองไปสู่ตัวเอง ใน โอกาสที่ได้ออกพรรษาเนี่ยก็ออกพรรษาด้วยความบริสุทธิ์ด้วยความผ่องแผ้ว แม้แต่ญาติโยมเองบางท่านเนี่ยท่านก็เข้าพรรษานะ ญาติโยมนี่น่าชื่นชมนะทำมาหากินด้วยนะธุรกิจกับจิตใจไปด้วยกันแต่ก็ยังมี กำลังกายกำลังใจที่จะไป เรียกว่า ปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมะ นะ โยมหลายท่านเนี่ยก็มีอาชีพเลยอาชีพใหม่ก็คือ อาชีพปฏิบัติธรรม อาชีพทำบุญสร้างบารมี ทำบุญเดินสายเดินทำบุญไปทุก ทั่วประเทศ ก็มีนะ มันเขาก็อยู่ได้โดยว่าบุญเนี่ยพอเราทำบ่อยๆทำซ้ำๆสะสมไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็เป็นเสบียงเหมือนกัน เป็นเสบียงที่จะนำพาเราให้มีเรียกว่ายิ่งให้ไปก็ยิ่งกลับมายิ่งให้ไปก็ยิ่งกลับมาสังเกตว่าหลายท่านเนี่ยอยู่วัดเนี่ยอยู่วัดแล้วก็ทำกิจ เรียกว่าบุญเนี่ยจะส่งผลให้ ยิ่งให้ยิ่งมายิ่งให้ยิ่งมากยิ่งให้ยิ่งโดยพระเดชพระคุณหลวงปู่ หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านบอกว่ายิ่งให้ยิ่งไม่หมดยิ่งให้ยิ่งมียิ่งให้ยิ่งมั่งคั่ง ยิ่งให้ยิ่งไม่อด ยิ่งให้ ยิ่งกลับมามากเป็นทัพทวีคูณ ยิ่งเราให้มากเท่าไหร่การกลับมา เรียกว่าสมบัติก็จะ เพิ่มพูนเรื่องของบุญกุศลเนี่ยอย่าไปดูถูกว่าเป็นบุญเล็กบุญน้อย ทำไปเถิด บุญเล็กบุญน้อยสะสมไปทำไป แล้วก็จะกลับมาเป็น เรียกว่าอานิสงส์ส่งผลท้อนย้อนกลับมาให้เรา ได้เป็นผู้ที่ ถึงพร้อมด้วย ปัญญา ถึงพร้อมด้วย รูปสมบัติ รูปสมบัติก็คือมี รูปลักษณ์หน้าตาผิวพรรณพรรณะผ่องใส มีทรัพย์สมบัติ มีสมบัติมากมายหลายท่านเนี่ย เดิมเป็นเด็กเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะ แต่พอมาเหมือนได้ทำบุญได้ทำกุศล ให้ เกิด ความ อะไรล่ะ ทำให้เกิดดวงปัญญาที่จะไป ทำสัมมาอาชีพ แล้วก็พอทำสัมมาอาชีพก็เกิดความเจริญรุ่งเรืองเป็นลำดับเป็นลำดับ เพราะว่า ก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นทานที่หรือสิ่งที่ได้ทำมาใน อดีตภพชาตินะแล้วก็ได้ มาถูกเนื้อนาบุญนะทำถูกเนื้อนาบุญ โดยเฉพาะ ช่วงนี้ก็พอออกพรรษาเนี่ยก็จะเป็นเทศกาลกฐิน ก็จะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึง กฐิน 30,000 วัด ของหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยอายุครบ ท่าน เรียกว่าอายุวัฒนะครบ80 ปี หลวงพ่อท่านก็มีเจตนา ที่ มีความตั้งใจที่จะสร้าง บุญกุศลมหาทานบารมีเนี่ยหรือกาลทานเนี่ย ซึ่งก็ทำมาไม่ใช่น้อยๆนะทำมาหลายสิบปีแล้ว เริ่มต้น ท่านก็ยืนหยัดที่จะทำในสิ่งนี้ ก็คือ ถวาย กฐิน ไปสู่วัดต่างๆเนี่ย 30,000 วัดนะในทั่วประเทศ ก็ด้วยบุญกุศลเนี่ยที่ท่านตั้งใจของท่าน เพื่อที่จะทนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะพระ ที่อยู่ทางห่างไกลท่านก็ต้องมี ภาระนี่ที่ต้องใช้ปัจจัยในการบำรุง สถานที่เรียกว่าทำสถานที่สัปปายะก็คือวัดของท่าน บางทีบางวัดก็ชำรุดทรุดโทรมก็จะได้ปัจจัยก้อนนี้แหละ ไปทำไปพัฒนาไปสร้าง ให้วัดเป็นวัดนะแล้วก็ให้สร้าง อุปลากรในวัดเนี่ยบุคลากรก็คือพระ วาสกอุบาสิกาอุปถากโยมวาวัจกรต่างๆ ก็จะได้ มี ปัจจัยเหล่านี้เอาไปทนุบำรุงพระพุทธศาสนา หลวงพ่อท่านก็เลยมีดำริอย่างเงี้ยให้ศิษยานุศิษย์เนี่ยนะร่วมกัน ไปถวาย วัดต่างๆนะ 30,000 วัดก็บางท่านก็ฉลาดนะทำวัดละบาท ทยอยทำ ก็ ท่านก็ มีส่วนร่วมนะในการที่จะได้ฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ซึ่งตอนนี้พระสงฆ์เนี่ย จากเป็นแสนนี่ก็เหลือ ลดไป เหลือลดไปเป็นประมาณที่ 20% นะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่พวกเราทั้งหลายก็จะต้องช่วยกัน ก็ฝากผ่านรายการนี้ไปว่าสนับสนุน ส่งเสริมแล้วก็วัดใกล้บ้านนั่นแหละ ไม่ต้องมาทำ กับวัดกับธรรมกายก็ได้นะวัดทำกับ วัดที่บ้านท่านนั่นแหละแล้วก็ไปทนุลงไปดูไปอยู่ ไปดูแลพระสู่สงฆ์องค์สามเณรที่ท่าน ได้จำพรรษาอยู่ท่านก็ได้ตั้งใจฝึกฝนอบรมตนอบรมตัวท่าน โดยเฉพาะวัดธรรมวิเชียรนี่เราก็มี โครงการ เรียกว่าสร้างพระสร้างวัด ไปพร้อมกันเนี่ยแล้วก็ สร้างคนดี ก็จะมีการบวชพระทุกเดือน บวชพระทุกเดือนนะที่ ติดต่อมาที่เรียกว่าเพจวัด ธรรมวิเชียรได้เลย แล้วเบอร์อาตมาเนี่ย ก็ 0973043413 เนี่ยบวชทุกเดือน แล้วบวชมีรูปเดียวก็บวชรูปเดียวมี10รูปก็บวช10รูป โดยเฉพาะนี่พอบวชคราวนี้เนี่ยคนที่ อยู่ต่อก็จะพาไปเดินธรรมยาตราไปฝึกฝนอบรมแบบ เข้มข้นขึ้นจาก ปฏิบัติด้วยแนว ปฏิบัติใช้ หลักสัพยสีแล้วก็ เรียกว่าพื้นฐานของความสะอาดนะเรียกว่าความดี UG5 ความดีสากลที่ทุกคนทำได้ ทุกวัย ทุกระดับนะทำได้หมดเลยนะแล้วก็มาฝึกพื้นฐานเหล่านี้เพื่อฝึกหยาบให้ใจละเอียดพอใจละเอียดก็สามารถที่จะดำรงตน เป็นพระเป็นเณรที่ ไปไหนก็ มีความอาจองค์มีความสง่างามมีความงดงามสงบเสงี่ยมสง่างาม เพื่อจะเป็นที่ตั้งเป็นเนื้อนาบุญเป็นยอดกัลยาณมิตร ให้กับญาติโยมให้กับ พระพุทธศาสนาเป็นเนื้อนาบุญให้กับพุทธศาสนาเป็นศาสนทายาท ซึ่ง ในวัดธรรมวิเชียรนี้ก็ทำแบบนี้แล้วก็ เป็นสถานที่ที่ยินดีตอนนี้เราก็มีการ เรียกว่าบริการชุมชนให้มา ดูเรื่องสุขภาพมาเรื่องของ การ มา ปฏิบัติธรรมนะ เมื่อเดือนที่แล้วนี่ก็อบรมอุบาสกอุบาสิกาไป60กว่าท่าน แล้วก็อุบาสกอุบาสิกาเหล่านี้ก็ทำหน้าที่เป็นผู้ที่จะไป เรียกว่าไปทอดกฐินในวัดต่างๆที่อยู่ในอำเภอเชียงดาวอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนา เรียกว่าบุคลากรของพระพุทธศาสนา ให้รู้จักวัฒนธรรมชาวพุทธลุกนั่งกราบไหว้ การอยู่การนั่งการนอนการเดินการฉันการกินการอยู่ การใช้ชีวิตที่ชีวิตประจำวันนั่นแหละนะที่ว่าความดีอยู่จีไฟนั่นแหละ เอามาพัฒนาเพื่อที่จะ ทำให้ งานของพุทธศาสนาต่อเติมไปแล้วก็บำรุงวัดบำรุงวัด บำรุง ศาสนาทายาทก็คือพระภิกษุและสามเณร ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะ โดยเฉพาะ พระเดชพระคุณพระ <coughs> ครูโสภณปริยัตินะที่ท่านเป็น กัญญาจารมิตรเนี่ยทำหน้าที่ในการสื่อสารแล้วก็ทำมายาวนาน ก็ ภาวนาชิดตัวบอกว่าถ้าท่านมีอะไรให้เราได้ รับใช้ท่านเองก็ทำงานของพระศาสนามายาวนานทีเดียว เป็น เลขา เจ้าคณะจังหวัด รองเจ้าคณะจังหวัด ท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระสิงห์ แล้วไหนยังมีศูนย์มีที่ปฏิบัติของตัวเองอีกนะไป อยู่ที่แพร่นะนี่ท่านก็เล่าให้ฟัง ส่วนพระครูพระอาจารย์วิสิทธิ์ ทิตวิสิทโธก็เป็นผู้ แนะนำชักชวนเป็นครูบาอาจารย์ที่ เป็นผู้ เรียกว่า ศาสตราจารย์เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ ที่ <coughs> มีความเชี่ยวชาญด้านวิชาการ ในของมจรที่ท่านทำ แล้วก็มาขอใช้สถานที่ของวัดธรรมวิเชียรด้วยความยินดีก็เกิดรายการธรรมะท่านก็มี เรียกว่าชอบมีปัญญามีไหวพริบปฏิภาณสร้างงานพระพุทธศาสนาให้มาเกิดขึ้น ในวันนี้ก็ ขอ โอกาสในการที่ได้ เรียกว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะ ธรรมะให้กับญาติโยม ในการสนทนาธรรมธรรมะรับอรุณ ก็ขอโอกาสนี้ ได้ อวยอำนวยอวยพรให้ญาติโยม แล้วก็ผู้ที่เข้าฟังรายการนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุขัยยืนยาว เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีปัญญาสว่างไสวเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา เหยียบย่ำไปไหนมีคนต้อนรับเชื้อเชิญอย่างดี ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกรูปทุกท่านทุกประการเทอญ เจริญพรนะ